สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Cryptobobo นะฮะ ซึ่งวันนี้โบจะมาสรุปข่าว DeFi ในโลกคริปโตรายวันให้ทุกคนฟังนะฮะ หากถูกใจคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe โบด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าโบจะพยายามมาอัปเดตข่าวให้ทุกคนฟังทุกวันนะฮะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Uniswap นะฮะ ซึ่ง Uniswap เนี่ยหลายๆ คนคงรู้จักเนาะ แล้วก็คงเข้าใจว่าการฟาร์มบน Uniswap เนี่ยคุณจะไม่ได้เหรียญ Uni ใช่ไหมฮะ ก็คือว่าทางแพลตฟอร์มเนี่ยเขาปิดระบบ Liquidity Mining ไปนานแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเขามีการกล่าวว่าเดี๋ยวจะมีการกลับมาเปิดระบบ Liquidity Mining ให้นะฮะ หากใครไม่เข้าใจเนี่ยว่า Liquidity Mining คืออะไร มันก็เหมือนกับการที่คุณเข้าไปฟาร์มบน Pancake Swap เนาะ แล้วเขาก็จะให้ผลตอบแทนกลับมาเป็นเหรียญ Pancake ด้วยเออนั่นคือ Liquidity Mining ฮะ มันคือการเพิ่มผลตอบแทนให้กับผู้ที่เพิ่มสภาพคล่องบนแพลตฟอร์ม โดยการที่ตอบแทนเป็นเหรียญ governance เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากค่า fee หรือแค่ yield farming ธรรมดานะครับ ถ้าเกิดหลาย ๆ คนลองเข้ามาดูในแอป Uniswap เนี่ย มันจะไม่มีแบบที่เว็บฟาร์มหลาย ๆ ฟาร์มมีเนาะ มันแค่มีให้เราฝากคู่เหรียญ แอล พี ลงไปเฉย ๆ เราไม่สามารถนำ แอล พี ไป stake เพื่อที่จะรับ เหรียญ Uniswap เพิ่มได้เนาะ เรามาต่อที่ CoinList เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ย CoinList เป็นเว็บที่คุณสามารถเข้ามาลงทะเบียนซื้อเหรียญ IEO อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์ม CoinList เนี่ยฟีเจอร์หลักๆเขาก็คือจะทำการ IEO เหรียญคุณภาพหลายตัวเนาะซึ่งตัวเหรียญ Vega เนี่ยก็จะปิดการลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมีส่วนร่วมก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยเนาะ เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่าง อ่ะ มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งฮะ ข่าวเก่าๆเลยก็คือ Doge Elon มานะฮะ เหรียญนี้โบเคยพูดในคลิปรวม ห้า หมาสุดกาวนะฮะ Doge Elon เนี่ยคือมาแรงสุดๆเลยฮะ มีการ list บน Gate มีการ list บน KuCoin นะฮะ แต่ถ้าเกิดมันมี list บน Binance อย่างเนี้ย อันนี้คือโบคงจะเงิบมากๆ และราคาก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาสูงมากๆนะครับ ขึ้นมาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพันเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบหมาเนี่ยก็ลองไปส่องๆกันได้ แต่ถ้าเกิดจะลงทุนเนี่ยก็ดู your own research เนาะ ส่วนตัวเนี่ยไอเหรียญพวกนี้มันมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว ถ้าเกิดอยากทำความเข้าใจว่าเหรียญตัวนี้มันมีอะไรมันทำอะไรเนี่ยลองเข้าไปดูคลิปของโบนะฮะ โบเคยอธิบายไปแล้วว่าเหรียญมันทำอะไรได้ โอเค งั้นเรามาต่อที่ข่าวนะฮะ ตอนนี้เจ้า NFT Solarian เนี่ยจะมี AirDrop เหรียญ Solanadon Coin นะฮะ ก็คือคล้ายๆเหรียญมีมหรือว่า Shitcoin บน chain Solana นั่นเองให้กับผู้ที่ถือ NFT Solarian เนาะ ถ้าเกิดใครอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Solarian เนี่ยก็สามารถดูคลิปของโบได้เลยหรือว่าถ้าเกิดใครไม่อยากดูแล้วอยากจะซื้ออยากตำไปก่อนเลยเนี่ยก็สามารถเเข้าซื้อได้ผ่านลิงก์ใต้คลิป YouTube นี้นะฮะโบจะแปะเอาไว้ด้วย หลังจากที่คุณมี Solarian แล้วเนี่ยอย่าลืม add contract เจ้าเหรียญ Solanadon นี้เข้า wallet คุณด้วยเนาะไม่งั้นคุณจะไม่สามารถรับ AirDrop ได้นะฮะ อ๋อที่สำคัญก็คือว่า wallet Phantom เนี่ยบางครั้งมันจะเออครับ เวลาคุณ add พวกเหรียญก็แนะนำว่าลองซื้อเจ้า Solarian ใส่ wallet Sollet น่าจะดีกว่า หรือไม่คุณก็ซื้อบน Phantom แล้วก็โอนเข้า wallet Sollet ไป แล้วก็ไปเพิ่ม Solanadon บน wallet Sollet เนาะนั่นน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเพราะว่าโบก็ทำแบบนั้นครับ มาที่ข่าวต่อไปเลยนะฮะนั่นก็คือข่าว IFO บนเจ้า Pancake Swap เมื่อวานบน Pancake Swap ก็ได้มีการทำ IFO ไปเนาะซึ่งหลายๆคนอาจจะเอ่อรู้จักอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้จักเนี่ย IFO มันก็เหมือนกับการ IDO หรือว่าการเปิดตัวเหรียญบนแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับ Yield Farming เนาะซึ่ง O ก็ย่อมาจาก Initial Farm Offering และตัวและตัวเหรียญที่เขาเพิ่งทำการ IFO ไปก็คือเจ้าเหรียญ Kalma ราคาที่คุณซื้อเหรียญ Calm ในตอน IFO เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้ราคาจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้า ดอลลาร์นะฮะ อัตราการเติบโตก็จะอยู่ที่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดๆ ก็โอเคอยู่เนาะแต่ว่าระบบ IFO เนี่ยมันจะเป็นแบบ overflow นะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวโบจะแปะลิงก์บทความเอาไว้ข้างล่างแล้วงั้นเรามาดูที่ข่าวต่อไปเลยแล้วกันครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม staking ของ Sava คือจริงๆ แล้วเนี่ยเจ้าแพลตฟอร์ม staking ของ Sava เนี่ยโบเคยประกาศไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว แต่ว่าสาเหตุที่โบกลับมาพูดอีกรอบก็คือว่ามันจะเริ่มต้นภายในวันพรุ่งนี้นะฮะ เจ้าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเราจะสามารถฝากเป็นคู่ แอล พี หรือว่าเราจะสามารถยัดเหรียญ Sava เข้าไปใน pool ได้ ความแตกต่างก็คือว่าถ้าคุณฝากคู่ แอล พี คุณอาจจะต้องเจอ impermanent loss ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณฝากในเอ่อ one side staking หรือว่า pool อย่างเดียวเนี่ยคุณไม่ต้องเสี่ยงที่จะเจอกับ impermanent loss แต่ผลตอบแทนมันก็ต้องต่างกันแน่นอน แต่ ตัวแพลตฟอร์มนั้นจะแจกจ่ายผลตอบแทนยังไง อันนี้เราก็ต้องรอดูในวันพรุ่งนี้เนาะ เรามาที่อีกข่าวหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือข่าวที่ Merlin Lab ถูกโจมตีตามมาติดๆจาก Pancake Bunny ได้ไม่นานเลย แต่ว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยทาง Merlin Lab ได้สรุปเหตุการณ์ว่ามันไม่ใช่การโจมตีทาง Flash Loan Attack นะฮะ เพราะว่าทางเขาได้มีการเสริมระบบความปลอดภัยในส่วนนั้นไปแล้ว แต่เป็นการถูกโจมตีแบบ Mint Attack นะครับแปลว่าทางแฮกเกอร์เนี่ยได้มีการโจมตีโดยฉวยโอกาสช่องโหว่ในโค้ดนะฮะ และทำการมิ้นเหรียญ MERL ออกมาจำนวน ห้าหมื่นเก้าพัน เหรียญเนาะ แล้วก็เททุ่มราคาเลย แต่ว่าทาง MERL เนี่ยก็ได้มีการปิดการมิ้นเหรียญ MERL ชั่วคราวก่อนเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนผลตอบแทนสำหรับคนที่ฟาร์มอยู่บนแพลตฟอร์มนะฮะ จากที่จะได้รับเหรียญ MERL เนี่ยก็จะเป็นเหรียญเค้กหรือ บี เอ็น บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปชั่วคราว จนกว่าเขาจะมั่นใจนะฮะว่าทางโค้ดเขาปลอดภัยแล้วแปลว่าใครที่ฟาร์มเหรียญคู่ governance เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเจอกับ impermanent loss ที่รุนแรงเนาะ ก็ส่วนตัวโบเนี่ยถ้าเกิดไปฟาร์มในแพลตฟอร์มพวกนี้โบก็จะชอบฟาร์มเป็นเหรียญ stable อยู่แล้วเนาะ ไม่ค่อยอยากแนะนำเหรียญ governance เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงหลายอย่างเลย เราก็ลองศึกษาไปดูเนาะ แน่นอนว่าหลายๆคนเห็น เอ พี อาร์ ที่สูงเนี่ยก็อาจจะล่อตาล่อใจ แต่เราก็ลองนึกดูว่าถ้าเกิด มันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า โอเคเนาะส่วนแผนการฟื้นฟูของทาง Merlin Lab เนี่ยแน่นอนว่าเพราะเหรียญถูกมิ้นออกมาเกินกว่าที่ควรใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเขาก็จะพยายามทำการ burn เหรียญทิ้งไปเรื่อยๆ โดยจะ implement พวกระบบ compensation pool หรือว่าจะมีลอตเตอรี่อะไรเข้ามาทำให้เพื่อเร่งอัตราการ burn ของเหรียญ Merle ให้กลับมาคงที่เหมือนเดิมเนาะโอเค และทาง dev เนี่ยก็จะมีการนำเงินทุนสัดส่วนของ development team เข้ามาใช้ในกระบวนการนี้ด้วย อีกข่าวร้ายสำหรับโลก DeFi นะฮะ ก็คือว่าทาง Burger Swap เนี่ยฟาร์ม DeFi บน Binance Smart Chain เนี่ยเพิ่งจะโดนโจมตีด้วย Flash Loan Attack นะฮะ และเงินที่หายไปเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด ล้านดอลลาร์นะฮะ เยอะมากๆเลย เอาเป็นว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวทาง Official เขาจะประกาศออกมาเนาะก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากติดตามก็ลองเข้าไปส่อง Twitter ของทาง Burger Swap ได้ โอเค งั้นมาที่ข่าวต่อไปเลยฮะ นั่นก็คือการที่ Binance เนี่ยจะเปิด NFT Market ในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหน้านะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ต้องรอดูกันเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ย Binance ได้มีการประกาศรายชื่อของศิลปินที่จะมาวางขายผลงานบน Binance NFT Market แล้วเนาะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าโบก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกฮะ แล้วก็มีนักฟุตบอลด้วยนะฮะ นอกเหนือจากนักฟุตบอลเนี่ยก็จะมีทีม e-sport อีก ส่วนตัวโบคิดว่าเขาก็อยากจะลองดูแหละว่าไอ้ตลาด NFT ที่เขาเปิดเนี่ยมันจะขายดีกับกลุ่มเล่นเกม กลุ่มกีฬาหรือว่ากลุ่มศิลปะอะไรพวกนี้ฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะ อ่ะ อันนี้มาถึงข่าวของทีม Killswitch นะฮะ โดยทางทีม Killswitch เนี่ยจะมีการเปิดประมูลขายเสื้อเอ่อ หนึ่งพัน ตัวในวันนี้นะครับ ตอน หกโมงเย็นเนาะ โดยการประมูลครั้งนี้เนี่ย นอกจากที่คุณจะได้รับของแล้วเนี่ย คุณจะได้รับ NFT ด้วยนะ อันนี้ก็คือทางทีม Killswitch เขาแถมให้ และการที่คุณจะเข้าร่วมได้นั้น แน่นอนว่าคุณจะต้องเตรียมเหรียญ บี ยู เอส ดี เอาไว้ด้วยเนาะ ระยะเวลาการประมูลจะเริ่มในวันนี้ตอน หกโมงเย็น และปิดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตอน หกโมงเย็นนะครับ ส่วนใครที่ไม่คุ้นเคยกับการประมูลในโลก DeFi เนี่ย แน่นอนว่าต้องมีการติดตั้งพวก Personal Wallet ด้วยเนาะ เช่น MetaMask SafePal หรือ Trust Wallet ส่วนตัวโบจะแนะนำให้ใช้ MetaMask เนาะ เพราะว่ามัน mass กว่า แล้วก็ใช้ได้กับ DApp หลายตัวมากๆ แล้วถ้าเกิดคุณมี wallet แล้วเนี่ย อันดับต่อไปคือว่าคุณก็ไปดูนะว่าคุณอยากได้เลขอะไร และลายเสื้อแบบไหนเนาะ แล้วก็คุณก็สามารถเริ่มประมูลได้เลย โดยการประมูลเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สิบ บี ยู เอส ดี เนาะ ถามว่าถูกไหมก็คือเริ่มต้นที่ สามร้อย กว่าบาทนะฮะ อ่ะโอเคเนาะก็หลังจากประมูลเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศนะครับว่าเสื้อลายไหนมียอดประมูลสูงที่สุด และหลังจากนั้นเนี่ยผู้ชนะประมูลก็จะสามารถส่งรายละเอียดให้ทีมงานได้เขาจะได้จัดส่งของที่คุณประมูลเนี่ยไปยังที่อยู่ของคุณได้เนาะถ้าเกิดการประมูลเนี่ยจบลงด้วยยอดประมูลทั้งหมด หนึ่งหมื่น บี ยู เอส ดี เนี่ยทุกๆคนจะได้รับเสื้อ Killswitch แค่ หนึ่ง ตัวเนาะแต่ถ้าเกิดยอดการประมูลจบที่ สามหมื่น บี ยู เอส ดี คุณจะได้รับเสื้อและหมวกแก๊ปถ้า จบที่ สองแสน บี ยู เอส ดี นะฮะ คือยอดรวมทั้งหมดนะครับ เราจะได้มี Big Surprise จากทีมงานด้วยเนาะ ก็ต้องรอติดตาม ก็เอาเท่าที่เราอยากแล้วกันเนาะ เพราะว่าโบคิดว่าทีม Killswitch เนี่ยเขามีเอ่อ เซอร์ไพรส์มาตลอดอยู่แล้วเนาะ ข่าวต่อไปก็คือทาง Zoo Keeper เว็บ Yield Farming ของทาง Wanchain เนี่ย เพิ่งจะมีการเปิดตัวโซน Safari ไปประมาณอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเข้ามาส่องว่าเอ่อทาง Zoo Keeper เนี่ยทำงานยังไงวิธีการฟาร์มยังไงเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะฮะ โบจะแปะไว้ตรงมุมขวาบนเลย ก็ลองเข้าไปส่องดูได้ครับ กิมมิกเยอะดีฮะ ก็ถือว่าเป็นฟาร์มลับๆฟาร์มหนึ่งที่ว่าหลายๆคนก็มีการแอบไปฟาร์มอยู่เนาะเหมือนกับเป็นหลุมหลบภัยอะฮะ ผลตอบแทน stable ก็ถือว่าสูงอยู่เป็น เอ พี อาร์ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เขาเขียนผิด มาต่อที่ข่าว Matic ฮะ อันนี้คือข่าวจากทาง Reddit นะฮะ โดยที่ทางหนังสือพิมพ์ของประเทศอินเดียเนี่ยมีการนำข่าวที่มาร์คคิวบันเขาทำการลงทุนใน Polygon เนาะลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลย ส่วนตัวโบก็ไม่รู้เนาะว่าจะมีผลกระทบอะไรบ้าง แต่อย่างน้อยเนี่ย Polygon หรือ Matic ก็ได้รับพื้นที่สื่อแบบฟรีๆไปเลยเนาะเอาง่ายๆคือมาร์คคิวบันเนี่ยอุ้มสุดๆเลย ข่าวเก่าๆก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับ Polygon Matic เนาะเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายเลยฮะ นั่นก็คือข่าวที่ Binance เนี่ยเพิ่งจะ list เหรียญ แอล พี ที หรือว่า Livepeer นะฮะ โดยเหรียญ Livepeer เนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับเอ่อวิดีโอสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเนาะถามว่าเออเป็นคอนเซปต์ที่ใหม่ไหมโบก็มองว่ามันก็มีอยู่แล้วเนาะเช่น Theta Network เนี่ยเป็นเหรียญที่ครอบคลุม Ecosystem การสตรีมไปเลย ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าใจว่าเหรียญ Theta เนี่ยมันทำงานยังไงโบเคยเขียนบทความเอาไว้แล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปส่องได้ข้างใต้คลิป YouTube เลยนะฮะ อันนี้โบเขียนบทความเอาไว้ในเอ่อ Facebook แล้ว ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเอ่อเหรียญ แอล พี ที Performance จะเป็นยังไง อันนี้โบไม่ทราบ แต่ว่าเขาจะทำการเปิดเทรดตอนสามทุ่มวันนี้นะครับ ก็รอดูได้เลย ถ้าเกิดใครชอบสะสมเหรียญแนวเอ่อ live stream หรือว่าพวก Network Infrastructure ที่มันเกี่ยวกับ Bandwidth อะไรพวกนี้ก็ลองส่องๆดูได้เนาะจบแล้วฮะสำหรับข่าววันนี้นะครับ โอเคนะฮะ หลายๆคนคงจะงงนิดนึง เพราะว่าข่าว DeFi เนี่ยมันเยอะมากๆเนาะ แต่ว่าโบก็จะพยายามเอามาสรุปให้ทุกคนฟังทุกๆวันแล้วกัน เพราะว่าการที่โบตามคนเดียวเนี่ยจริงๆก็ตามแทบไม่ทันเหมือนกัน แล้วโบก็เข้าใจด้วยว่าหลายๆคนไม่ค่อยมีเวลาเนาะ โบก็เลยจะมาสรุปให้ฟังแล้วกัน โอเคนะครับ งั้นใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe โบด้วยเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าใครที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิป YouTube ได้เลย หรือเข้ามาพูดคุยกับโบในห้องในห้อง Telegram ได้เนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ